ครับ วันนี้เรามีตำนะครับ เหมือนเดิม นี่ครับ แม่ครัว แม่ครัวยังไม่เปิดหน้านะครับ ต้องรอเปิดตัวหน้าเวทีอย่างเดียว
รอไปทำสวยก่อนนะคะ
ตำครับ ตำ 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 ฟังเพลงไปก่อนนะครับช่วงนี้ เอาน้ำมะขามเปียกจัดไป อันนี้ตำยังก่อน
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด ใส่หน่อไม้สด ใส่ผักสด จัดไป
ยั่วก่อนตัวนี้
ต้องใส่ไปเลย แม่ครัวกำลังได้ที่ครับช่วงนี้ เก็บทรงไม่อยู่แล้ว จับครกไปน้ำมันดินครับ
คือหอมแต่ปลาแดกนะ ปลาแดกเขาคือนัวไข่
แดกแซ่บเนาะ
ปลาแดกยังคือนัวค่ะ
ของแซ่บครับ แซ่บซอยอีสานครับ ของแซ่บต้องอยู่กับคู่ครัวไทย
ใส่จักหน่อย
จั่ว โอ้ย ทีเด็ดเราเข้าไปครับ นี่ กุ้งสดครับ ปูอัด ต้องแบบนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หาเงินซื้อกล้องไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้ <laughs> บ่ค่อยมีตังค์ครับ ช่วงนี้ต้องหาเงินซื้อกล้องไลฟ์สดครับ อันนี้ใช้มือถือไลฟ์นะ ถ่ายนะครับ มันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อุ้ย หอม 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 มา พร้อมหรือยัง โอ้ย น้ำลายไหลแล้วครับ เบิ่ง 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 โอ้ย ครับ สุดยอด มา เทเข้าไป อันนี้เราจะลองนะครับ จัดไปนะครับ วันนี้มีเชฟนะครับ เชฟกระทะซอดครับ มา แซ่บครับพี่น้อง มาครับผม แซ่บๆ กับแซ่บสอยอีสานครับ ตำกุ้งสด น้ำปลาร้า จวด